บทที่ 1วัดป่ามะม่วง วัดป่ามะม่วงอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของวัดพรหมบุรี ห่างจากวัดออกไปประมาณ5 กิโลเมตร วัดที่พระเจริญเดินทางมารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส นายหล่อซึ่งบัดนี้กลายเป็นเศรษฐีชื่อดังของอำเภออินบุรี ได้นำเรือโดยสารมาบริการ3 ลำ แม่ประยงภรรยาก็มาด้วย ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์กรรมฐานต่างพร้อมใจกันมาส่ง พร้อมทั้งให้สัญญาว่า จะตามมาเป็นลูกศิษย์ที่วัดป่ามะม่วง เพราะที่วัดพรหมบุรีนั้น เมื่อไม่มีพระเจริญเสียองค์เดียว การสอนกรรมฐานก็เป็นอันต้องยุติ สำหรับเณรทองดีผู้ซึ่งเคยได้ไปเล่าเรียนมาพร้อมกับพระหนุ่ม ที่สำนักวัดมหาธาตุ และจบหลักสูตรก่อน แต่ท่านไม่มีความสามารถในการสอนญาติโยม อีกประการหนึ่งเพราะท่านอายุยังน้อย และก็เป็นเพียงสามเณร ญาติโยมจึงไม่ศรัทธาปสาทะ มิหนำซ้ำยังแอบค่อนขอดลับหลังว่า ท่านเป็นเด็กเมื่อวานซืน ไม่สมควรที่จะมาสั่งสอนคนเฒ่าคนแก่ผู้ซึ่งเห็นโลกมานานมีประสบการณ์มามาก เรือโดยสารมาจอดเทียบท่าน้ำวัดป่ามะม่วงเมื่อเวลาบ่าย 2:15 น.
มัคคนายกและชาวบ้านมารอรับประมาณ20คน แต่พวกญาติโยมที่มาส่งมีจำนวนเกือบร้อย ทั้งที่เรือบรรทุกได้ลำละ30คน มัคคนายกเข้ามากราบพระเจริญพร้อมทั้งแนะนำตัวว่าเขาชื่อนายมั่น นิมนต์ไปศาลาก่อนครับ ไว้ญาติโยมกลับกันหมดแล้ว ผมค่อยพาท่านไปส่งที่กุฏิ พูดพลาง เดินนำไปที่ศาลา เห็นคนมาส่งมีมากกว่าคนมารับจึงพูดออกตัวว่า เป็นความผิดของผมเอง ที่ไม่ได้บอก พวกชาวบ้านเพราะผมเพิ่งจะทราบ มันกระทันหันไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาขอขอบใจ และก็หวังว่า เราจะช่วยกันพัฒนาวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ท่านบอกมัคคนายกขณะเดินตามเข้าไปยังศาลา ผมว่าคงยากครับท่าน วัดนี้เก่าและทรุดโทรมมาก เห็นว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สมภารองค์กร ท่านก็ไม่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์แต่ประการใด ท่านบอกว่ามันทรุดโทรมและเก่าเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ นายมันแสดงอาการท้อแท้ ไม่เป็นไรหรอกโยม เรื่องนั้นไว้ค่อยคิดค่อยทำกันไป อาตมาจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่กำลังกายและกำลังทรัพย์จะอำนวย ภิกษุผู้มาใหม่พูดให้กำลังใจคนเก่าคนแก่ของวัด สาธุ ขอให้ท่านจำเริญจำเริญเถิดเจ้าค่ะ อุตส่าห์จะมาซ่อมแซม ทั้งที่ ท่านก็ไม่ใช่คนบ้านนี้ พวกคนบ้านนี้เสียอีกที่ไม่สนใจจะช่วยกัน ปล่อยให้วัดวาอารามชำรุดทรุดโทรม โยมคนหนึ่งพูดขึ้น พระเจริญจึงถามนางว่า โยมชื่ออะไรล่ะจ๊ะ วันหลังจะได้ทักทายกันถูก อีฉันชื่อโถเจ้าค่ะ เกิดที่บ้านแป้งนี่เอง ยังไงอีฉันก็ขอปวารณาว่าจะรับใช้ท่าน หากมีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยจ้ะ บ้านอีฉันอยู่ใต้วัดไปนิดเดียวเอง นางชี้มือไปทางทิศใต้ ซึ่งมีบ้านเรือนตั้งอยู่ประปราย ขอบใจโยมมาก ถ้าโยมให้กำลังใจอย่างนี้ อาตมาค่อยเบาใจ ที่วัดนี้มีพระกี่รูปละโยม ประโยคหลังท่านถามมัคคนายก สองรูปครับท่าน มีหลวงตาอ้อนกับหลวงตาเฟื่อง หลวงตาอ้อนอายุ พรรษา50ส่วนหลวงตาเฟื่องเพิ่งจะบวชได้พรรษาเดียว เมื่อก่อนเป็นจ่าสิบตำรวจ พอเกษียณก็มาบวช ท่านก็เลยเป็นหลวงตาเพราะอายุมาก นอกจากพระสองรูปแล้ว ก็มีเณรอีกรูปหนึ่งชื่อเฉลียว แต่คนเรียกกันว่าเณรเหลียวครับ ญาติโยมที่มาส่ง เมื่อนั่งพักกันพอหายเหนื่อยแล้ว ก็พากันลากลับ ในใจของแต่ละคนค่อนข้างหดหู่เมื่อเห็นสภาพวัด พอจะเดาออกว่า อาจารย์ของพวกตนจะต้องประสบปัญหาหลายด้าน ทั้งเรื่องการพัฒนาวัด และเรื่องการปกครองลูกวัด และพระเณรน่าจะมาต้อนรับ ว่าที่สมภาร แต่ก็ไม่มีใครมาสักรูปเดียว ดูมีลับลมคมในอย่างไรชอบกล แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาก็จะไม่ทอดทิ้งท่านอาจารย์ จะหมั่นไปมาหาสู่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของท่าน พระอย่างท่านอาจารย์ใช่จะหาได้ง่ายๆเมื่อไรกัน จริงดังที่โยมคิดไว้ เพราะเมื่ออคันตุกะร่วมร้อย พากันลากลับไป มัคคนายกก็พูดขึ้นต่อหน้าชาวบ้าน ผู้เป็นคนท้องถิ่นนั้นว่า คนบ้านนี้เอาใจยากครับ พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ พวกเขาไม่เต็มใจ ที่จะให้ท่านมาเป็นสมภารวัดนี้ พระหนุ่มรู้สึกเสียวาบในหัวใจ หากสติสัมปชัญญะ ก็ทำหน้าที่อย่างว่องไว จึงไม่ทำให้เกิดอาการจิตตก ทำไมล่ะโยม ถามด้วยเสียงปกติ คือเขาอยากให้หลวงตาอ้อนขึ้นเป็นสมภารแทน แต่ เห็นว่าท่านขาดคุณสมบัติ ผมก็ไม่รู้ว่าขาดยังไง เพราะท่านก็บวชมาตั้ง50 พรรษาแล้ว มัคคนายกออกความเห็น ไม่มีผู้ใด ล่วงรู้ความจริง ที่พระเจริญได้รับเลือกให้มารักษาการเจ้าอาวาสที่วัดนี้ เพราะพระเทพสิทธินายก หรือมหาห้อง เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้จัดการเรื่องทั้งหมด
สุนันทาพระใหม่เซียรังสิตค่ะ ร้านของอ้อยตั้งอยู่ในบริเวณอาคารโบเบรังสิตเซียรังสิตนะคะ ร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีปิดทุกวันพุธค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นใหม่ทุกรุ่นโทร 0816498940 ด้วยประสบการณ์ที่มีมามากกว่า 10 ปีในวงการพระเครื่อง ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าเช่าพระใหม่ครั้งใดต้องมั่นใจสุนันทาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่สนใจเช่าบูชาพระใหม่ทุกรุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากหลวงปู่ครูบาคำเป็ง